สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะ เราจะมาดูดวงความรักนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของราศีสิงห์กันนะคะความรักที่มีประเด็นนะ คนไหนที่เป็นความรักสวยงามอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องดูก็ได้นะ เลื่อนผ่านได้นะคะ แต่อันนี้เป็นความรักที่มีประเด็นมีปัญหากันนะคะ โอเค เราจะมาดูของราศีสิงห์กันนะคะ เราจะเปิดไพ่ตัวตน 5 ใบนะคะ คนรัก 5 ใบ อดีต 5 ใบ อนาคต 5 ใบค่ะ คนรักอยากบอกอะไรคุณและคุณอยากบอกอะไรคนรักนะคะ แล้วก็จะมีไพ่แนะนำให้นะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณคือ 1 ไม้ค่ะ มีการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง อันนี้เดอะสตาร์นะคะ 2 เหรียญค่ะ 4 ไม้ค่ะ The Emperor นะคะ และ The Moon นะคะ อันนี้คือไพ่ตัวตนของคุณนะคะ คุณสิงห์ เรามาขอดูคนรักของคุณสิงห์หน่อยนะคะ คู่กรณีของคุณสิงห์นะคะ ขอ 5 ใบค่ะ 5 ใบนะคะ พลังงานของคนรักของคุณสิงห์ค่ะ 5 ใบจ้า The Empress นะคะ คุณเป็น The Emperor เขาเป็น The Empress นะ แล้วก็ 3 เหรียญนะคะ Knight of Cup ค่ะ 3 ถ้วยค่ะ และ The Death นะคะเรื่องราวความรักของคุณและเขามันมีการเรื่องราวได้จบไปแล้วนะคะ ได้มีการห่างกันมาแล้วนะคะเดี๋ยวขอดูอดีตนะ ขออดีตนะคะ 5 ใบ อดีตเรื่องราวของความรักนะคะ 5 ใบค่ะ 6 เหรียญค่ะ Knight of Wands ค่ะ The Magician นะ Knight of Swords ค่ะ King of Swords ค่ะ ขออภัย King of Swords นะ แล้วก็ 7 ไม้ค่ะ นี่อดีตนะคะ มาเรามาดูเรื่องราวของความรักของคุณกับคนรักของคุณกันนะคะตัวคุณสิงห์เองนะ เป็นคนเด่นคนดังนะคะ เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนรู้จักเยอะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสถานที่ทำงานนะคะ คนรู้จักเป็นคนเด่นคนดังนะคะ เรื่องราวเก่าเรื่องความรักนะคะ เคยมีความสุขร่วมกันมานะคะ เคยได้อยู่ร่วมกันหรือเคยได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันในหลาย ๆ อย่างนะคะ เคยมีความรักด้วยกันนะคะ อาจจะบางคนอาจจะได้ทำสร้างครอบครัวไปแล้วนะคะได้อยู่ร่วมกันไปแล้วนะคะ ได้มีการอยู่ร่วมกันไปแล้ว สร้างครอบครัวไประยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ ได้มีเรื่องราวของ เรื่องความไม่เข้าใจกันนะคะไม่เข้าใจกันเกิดความ ลังเลสงสัยในเนื้อเรื่องของความรักนะคะว่าความรักของเรามันมีปัญหาเกิดขึ้นเรื่องไม่สบายใจเหมือนเรื่องไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะมีคนใดคนหนึ่งที่ทำเรื่องให้เกิดความรู้สึกไม่เข้าใจไม่บอกความจริงทั้งหมดมีเรื่องที่เปิดเผยไม่หมดหรือเป็นเรื่องราวของ ความลับที่เปิดเผยกันไม่หมดนะคะส่วนคนรักของคุณสิงห์ก็บอกว่าตัวเขาเองนะคะเป็นผู้หญิงที่คือภาพเป็นผู้หญิงอะเนาะเขาบอกว่าเป็นแม่ของลูกที่ดีเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมนะคะสามารถทำหน้าที่เกี่ยวกับ การดูแลครอบครัวได้ดีค่ะแล้วก็มีการเคยได้เราได้ร่วมกันอยู่กันในครอบครัวนะคะกับคนรักเนี่ยมาแล้วนะคะได้สร้างได้มีการก่อร่างสร้างตัวหรือได้มีการทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกันมาแล้วนะคะแต่ด้วยความที่ว่ามันมีเรื่องราวของคน3คน เกิดขึ้นไม่ใช่แค่คำว่า3คนนะคะมันอาจคือมันมากกว่า2คนนะคะมันเป็นเรื่องราวของคน3คนเกิดขึ้นนะคะมันมีเรื่องราวที่ ทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจกันทั้งคู่นะคะเป็นเรื่องราวที่ หม่นหมอง ไม่อธิบายเรื่องราวออกมาคุยกันไม่หมดพูดกันไม่ครบทุกเรื่องค่ะมันก็เลยทำให้มีเรื่องของ ความรักที่ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะมันมีอีกคนหนึ่งที่เข้ามาร่วมด้วยในความรักของเรานะคะจึงเกิดปัญหาหรือไม่งั้นก็คือคุณนะคะคุณทั้งสองคนอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งมีคู่อยู่แล้วนะคะจึงมามีความรักร่วมกันนะคะมันเป็น3ถ้วยมันเป็นความรักที่มาทั้ง3ถ้วยและ3เหรียญเป็นความรักที่บ่งบอกว่ามันมีมากกว่าคน2คนนะคะมีการพูดการคุยการเจรจาเรื่องราวความรักพวกนี้มาแล้วแต่ด้วยความที่คุยกันแล้วมันมีปัญหาแล้วมันเคลียร์กันไม่จบมันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องจบนะคะจบในเรื่องราวความรักนั้นแต่จบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ค่ะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะแต่ เรื่องราวของ อนาคตเรายังไม่ได้เปิดนะคะแต่อันนี้เราจะดูอดีตก่อนในอดีตที่ผ่านมานะคะ มันเป็นความรักที่ให้กันแบบไม่เท่าเทียม มันเป็นความรักที่ ให้กันคนหนึ่งอาจจะให้มากกว่าคนหนึ่งอาจจะได้รับน้อยกว่าอะไรเงี้ยคือให้ความรักไม่เท่าเทียมกันมีการแบ่งปันการเกิดขึ้นแบ่งความรักกันเกิดขึ้นนะคะด้วยความที่ว่าเป็นคนคนหนึ่งมีความชาญฉลาด ในเรื่องราวของความรักเป็นคนที่มี ความสามารถที่จะพลิก ด้านในเรื่องความรักได้นะคะเขาเป็น The Magician คนเนี้ยคนที่สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงเรื่องราวหลายๆเรื่องให้มันเป็นอีกเรื่องนึงได้จากที่เรื่องไม่ดีก็ทำให้เป็นเรื่องดีได้ค่ะ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวหลายๆอย่างได้นะคะเป็นคนที่เก่งมีความสามารถเป็นคนที่ให้ความรู้คนได้คนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นครูบาอาจารย์นะคะเป็นคนที่สั่งสอนคนเป็นคนที่มีความรู้คอยแนะนำ บอกกล่าวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นพิธีกรนะคะทำหน้าที่เป็นพิธีกรหรือเป็นคนที่ให้ความรู้คนเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้แนะนำผู้เชี่ยวชาญเป็น หมอดูก็ได้เป็นคนที่มีความสามารถในการที่จะบอกกล่าวคนได้สอนคนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือความสามารถของเขา คนคนนั้นเป็นคนเก่งค่ะแล้วก็เป็นคนที่สุขุมรอบคอบค่ะพร้อมที่จะ ลุยได้ค่ะเมื่อถึงเวลาที่จะต้องลุยค่ะลุยได้นะคะเขาเป็นคนที่มีความมาดมั่นอยู่ในตัวแต่เป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะ มีสตินะคะก่อนที่จะทำแต่ถ้าคิดจะทำก็ลุยสู้ได้เต็มที่เหมือนกันนะคะแต่เขาบอกว่าอดีตเก่าก่อนอ่ะเขาคือพยายามทำเรื่องราวความรักกับสู้ทุกอย่างแหละแก้ไขปัญหาพยายามทำที่ให้ความรักเราอยู่รอดนะคะสู้ทุกอย่างแต่ด้วยความที่ว่ามันสู้ไปแล้วมันเกิดปัญหาเหมือนกับว่าสู้แล้วมันก็ยังมีปัญหาที่จะเคลียร์กันไม่ลงตัวอยู่ดีมันจึงทำให้เรื่องราวความรักเกิดขึ้น ในการที่แบบต้องพลัดพรากต้องแยกกันไปต้องมีคนใดคนหนึ่งหลุดออกจากวงจรของคน3คนนะคะ ก็เลยทำให้มีเรื่องราวการ แยกย้ายกันออกไปนะคะหลบมุมใครมุมมันออกไปนะแต่ด้วยความที่ว่าคุณทั้งคู่นะคะยังอยากที่จะวนกลับมาหากันอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณสิงห์เองหรือคนรักของคุณสิงห์นะคะ ยังมีความรู้สึกอยากจะวนเวียนกลับมาอยู่แต่ถ้าตามที่ดูแล้วคุณสิงห์นะคะเป็นฝ่ายที่อยากจะวนเวียนกลับไปหาคนรักนะยังอยากที่จะวนกลับไปหาคนรักยังอยากที่คิดถึงอยากจะไปหาอยากจะให้เรื่องราวเก่าๆอ่ะกลับมาเป็นเหมือนเดิมลักษณะนั้นนะคะทีนี้เราจะมาดูหน่อยนะว่าความรักของ ถ้าคุณสิงห์นะคะคุยได้บอกได้กับคนรักนะคะคุณสิงห์จะบอกอะไรกับคนรักนะคะขอพลังงาน5ใบค่ะ5ใบนะ Queen of Swords ค่ะ10ไม้ค่ะ The Justice ค่ะ Nine of Swords ค่ะ3ไม้นะ ถ้าคุณสิงห์บอกคนรักได้นะคะคุณสิงห์บอกว่า คุณอะเป็นคนที่ เป็นผู้หญิงที่มีความ สามารถเป็นคนที่ผู้หญิงที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยวนะคะจะทำอะไรก็คือจะลงมือทำเลยแล้วก็คิดไตร่ตรองในการที่จะทำสมควรแล้วในการที่จะทำถึงทำนะคะด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่ มีความยุติธรรม รู้ว่าอะไรมัน มันเหมือนกับ ถ้าคิดว่าสิ่งนั้นมันไม่ถูกต้องคุณก็จะไม่ทำอะไรเงี้ย สิงห์ก็จะบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดีคนนึงมีจิตใจดีคนนึงนะคะเป็นผู้หญิงที่ดีถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่ดีเป็นผู้ชายที่มีความ เข้มแข็งจิตใจแน่วแน่มากนะคะถ้าคิดจะทำถ้าคิดจะเลิกก็จะเลิกก็คิดจะไปก็คือจะไปอะไรเงี้ยคือลุยหน้าไปโดยที่ไม่สนใจว่าข้างหลังจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าด้วยความที่ว่า ความรักของฉันที่มีให้คุณ ความรักที่คุณสิงห์นะมีให้คนรักเขาบอกว่าพยายามเต็มที่พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มาในความรักที่เรามีให้กันนะคะแต่ตอนนี้ก็ได้แค่เฝ้ามองนะคะเฝ้ามองคนรักอยู่ไกลๆห่างๆอย่างห่วงๆนะคะไม่เพราะว่าคุณตอนนี้เหมือนคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอะนะคะเหมือนกับว่าอาจจะแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางคนละมุมแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะวนกลับมาหากันได้เห็นกันอยู่บ้างนะคะแล้วก็คุณสิงห์ก็ได้แต่เฝ้ามองค่ะเฝ้ามองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะโดยที่ว่าทำอะไรไม่ได้ค่ะอยากจะกระโจนเข้าไปหาอยากกระโจนเข้าไปช่วยแต่ด้วยความที่ว่ามันไม่สามารถที่จะทำได้ขนาดนั้นนะคะด้วยความที่มันมีเรื่องราวของ ความยุติธรรมความไม่เที่ยงตรงหรือความที่ต้องมีหลักของการ เรียกความยุติธรรมเกิดขึ้นอ่ะมันจึงทำให้คุณนะคะคุณสิงห์ต้องได้แต่หยุดนิ่งๆดูสถานการณ์ไปก่อน เฝ้ามองเธออย่างเดียวนะทีนี้มาเราขอดูหน่อยแล้วว่าถ้าคนรักของคุณสิงห์บอกคุณสิงห์ได้นะคะคนรักคุณสิงห์จะบอกว่าอะไรนะคะขอพลังงาน5ใบค่ะ5ใบนะคะ7ดาบค่ะ10ถ้วยค่ะ6ถ้วยนะ9เหรียญค่ะ และ The Tower ค่ะ คนรักของคุณสิงห์บอกว่าเรื่องราวที่ผ่านมาในความรักนะคะ มันได้มีเรื่องราวที่ปิดบังซ่อนเร้นกันนะคะเป็นเรื่องราวที่ลับๆล่อๆไม่บอกไม่เปิดเผยให้หมดนะคะตอนนี้ถึงคุณสิงห์จะกลับมาตามง้อขอคืนดีหรือ จะ มาพูดถึงเรื่องราวความรักเก่าๆที่เราเคยมีให้กันนะคะจะมาขอคืนดีมาตามง้อเอาจริงๆในใจถามว่าเสียใจไหมเสียใจค่ะคนรักเสียใจนะคุณสิงห์ เขาเสียใจค่ะเขาคิดถึงแต่เรื่องราวที่ว่ามันได้จบไปแล้วมันได้ออกห่างกันมาแล้วมันได้หลุดจากวงจรนั้นไปแล้ว เขาถึงบอกว่าเขาอะ อยากจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตนะคะอยากจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตอยากจะมีความสุขอยากจะสร้างครอบครัวนะคะเขาบอกว่าเรื่องราวต่างๆที่เคยที่เป็นความรักมันจบไปแล้วมันได้มีเรื่องราวที่มันพังไปแล้วมันถล่มกันไปแล้วนะคะจึงทำให้ เราเกิดความรู้สึกว่า นะคะตอนนี้เราก็มีความสุขดีอยู่นะมีความสุขดีอยู่ก็ไม่ได้ทุกข์ใจอะไรมากมายถึงฉันจะโสดฉันจะไม่มีใครนะคะหรือถึงฉันจะยังไม่เปิดใจรับใครอะไรนะสถานการณ์ตอนนี้นะก็คือฉันก็อยู่ของฉันได้นะคะบางคนก็อาจจะ ยังเหนื่อยกับความรักอยู่อาจจะยังไม่ทันมีใครหรือบางคนก็อาจจะมี อีกคนที่มองไว้อยู่แต่ก็ยังไม่ทันได้คิดที่จะไป ลงหลักปักฐานอะไรขนาดนั้นนะคะแสดงว่า คุณสิงห์เขาคนรักของคุณสิงห์บอกว่าฉันอยากจะออกจากจุดนี้เป็นจุดความรักสามเศร้านะคะอยากจะออกจากจุดของความรักที่มันไม่มีความชัดเจนนะคะเพราะฉันอยู่ไปฉันก็ไม่มีความรู้สึกว่า ความรู้สึกฉันมันไม่มีคอมมิชเมนต์ที่ถูกต้องอ่ะไม่รู้จะอยู่ยังไงไม่รู้จะอยู่ในสถานะไหนอะไรเงี้ยจึงทำให้ฉันหลบออกมาจากจุดนั้นก่อนดีกว่านะคะจบเรื่องราวนั้นก่อนดีกว่าฉันขอเริ่มต้นใหม่กับชีวิตที่น่าจะ ดีกว่าการที่เรามาอยู่ในรักสามเศร้านะคะอันนี้คนรักของคุณสิงห์บอกนะ โอเคเรามาขอดูหน่อยนะว่าพลังงานอนาคตนะคะระหว่างคุณกับคนรักนะคะจะเป็นยังไงนะคะของเดือนสิงหาคมนะพลังงานของความรักที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะว่าจะเป็นยังไง ขอพลังงาน5ใบค่ะ Queen of Pentacles ค่ะ5ถ้วยค่ะ9ไม้ค่ะ และ5ดาบ นะคะ อีก1ใบ King and Knight of Pentacles ค่ะอัศวินเหรียญนะ อนาคตของคุณทั้งคู่นะคะ ก็คือเรื่องราวความรักอ่ะมันได้จบลงไปแล้วมันได้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันไปแล้วนะคะมันได้เจ็บมันได้เหนื่อยไปแล้วนะคะอีกคนบอกว่านะคะตอนนี้ขอพักยกก่อนได้ไหมนะคะเหนื่อยมันมี5ถ้วยอ่ะล้มไป3เหลือ2นะคะเขาบอกเขาก็คือเขามาก้มดูนะคะร่วมหน้าคอยมองเศร้าใจในเรื่องความรักที่ได้จบลงไปแล้วแต่ด้วยความที่ว่า เขาทำอะไรไม่ได้นะมันเรื่องราวมันได้มีปัญหาได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน ได้สู้กันในเรื่องราวของความรักไปแล้วมันก็เหนื่อยไปแล้วนะคะขอพักยกก่อน แต่ความรักเชื่อว่าวันข้างหน้านะวันข้างหน้าที่ไม่ใช่ช่วงนี้นะคะอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะไม่ว่าจะอยู่กับคุณต่อในวันข้างหน้าถ้าคิดว่าเราจะได้กลับมาหากันหรือ เราจะไปมุมใครมุมมันนะคะเชื่อว่าข้างหน้ามันจะดีแต่ตอนนี้เราขอพักยกก่อนนะสักพักหนึ่ง นะคะสักพักหนึ่งพักยกก่อนสักพักหนึ่งนะคะว่ายังไงนะคะแล้วเราค่อยมาว่ากันอีกทีในเดือนถัดไปนะคะตอนนี้ขอพักยกก่อนเขาว่าอย่างนั้นเนาะนี่คือ เรื่องราวของความรักของคุณสิงห์นะคะประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะค่อยๆพิจารณากันในเรื่องความรักนะคะว่าอะไรยังไงนะคะถ้าหากมันเหนื่อยนะก็พักไว้ก่อนนะคะแล้วค่อยคุยกันแล้วค่อย ปรึกษากันอีกทีนึงนะคะถ้าเขาร้อนเขาเหนื่อยหรือยังไงก็พักกันอยู่สักพักนึงแล้วค่อยกลับไปคุยกันใหม่ถ้าต่างฝ่ายต่างเย็นแล้วแล้วค่อยไปคุยกันนะคะคุณรักของคุณสิงห์เขาก็ประมาณว่า คือขอพักก่อนนะตัวคุณสิงห์เองก็อยากจะคิดถึงอยากจะไปหาคนรักอยู่นะแต่ต้องใช้เวลานะคะใจเย็นๆหน่อยเนาะให้เขา ใจเย็นใจดีแล้วค่อยคุยกันอีกทีนึงนะคะโอเคของราศีสิงห์ประจำเดือนสิงหาคมนะคะก็ประมาณนี้ไพ่นะคะเป็นไวเวอร์ซ่านะคะอาจจะสลับตัวตนกันได้ค่ะ มันคือไม่ว่าจะเป็นคุณหรือคุณสิงห์หรือคนรักคุณสิงห์นะคะอาจจะสลับตัวตนได้นะคะ แล้วก็ เราก็เป็นไพ่ general reading นะคะมันอาจจะเป็นไพ่ที่ ไม่ได้ระบุตัวตนของใครคนใดคนหนึ่งนะคะเป็นสิ่งทั้งหมดรวมกันนะคะโอเคถ้ายังไงเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สนใจสอบถามมาได้ที่ 0884531019 ค่ะแอดไลน์มาได้นะคะสำหรับ เดือนนี้นะคะจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะที่ติดตามขอบคุณค่ะ